ที่ประเทศเปรูมีการเผาทำลายยาเสพติดครั้งใหญ่ค่ะ ทางการเปรูเผาทำลายยาเสพติดมากกว่า 14 ตัน ซึ่งถือเป็นการเผาทำลายยาเสพติดครั้งใหญ่ครั้งแรกของประเทศในปีนี้ ยาเสพติดทั้งหมดถูกยึดได้จากปฏิบัติการหลายครั้งที่เกิดขึ้นระหว่างเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้ ซึ่งมีทั้งโคเคนกัญชาและอื่นๆ ขณะที่ดีน่าโบลูอาเต้ประธานาธิบดีเปรูใช้โอกาสในการเป็นประธานในพิธีครั้งนี้ระบุว่ารัฐบาลจะมุ่งมั่นในการต่อสู้กับปัญหาการค้ายาเสพติดต่อไป เจ้าหน้าที่กู้ภัยบราซิลและอาสาสมัครช่วยกันเก็บกวาดซากความเสียหายภายในนครเซาเปาโลของบราซิลหลังเผชิญกับอุทกภัยที่พัดเอาดินโคลนจำนวนมากปกคลุมพื้นที่จนส่งผลกระทบต่ออาคารบ้านเรือนอย่างหนัก ทางการท้องถิ่นเปิดเผยว่าภัยพิบัติในครั้งนี้เป็นผลจากฝนตกหนักทำให้เกิดดินถล่มและน้ำท่วมบ้านเรือนประชาชนในเมืองชายฝั่งทางตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศและทำให้ประชาชนกว่า 2,500 คนต้องไร้ที่อยู่อาศัยรวมทั้งยังมีรายงานผู้เสียชีวิตอีกอย่างน้อย 46 คน ภาพถ่ายดาวเทียมในอิตาลีเผยให้เห็นถึงความแตกต่างระหว่างภาพที่บันทึกไว้ในช่วงเวลาเดียวกันของปีที่แล้วกับปีนี้โดยพบว่าระดับน้ำในทะเลสาบกาดาทางตอนเหนือของอิตาลีลดต่ำลงเป็นประวัติการณ์จนตื้นเขินอย่างเห็นได้ชัด ขณะที่ลำคลองต่างๆซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของเมืองเวนิสเริ่มแห้งขอดเช่นกันหลังจากเผชิญปรากฏการณ์ในช่วงน้ำลงที่ไม่ปกติ ส่งผลให้ระดับน้ำลดต่ำเป็นประวัติการณ์โดยเมื่อวานนี้ระดับน้ำต่ำสุดที่วัดได้น้อยกว่าค่าเฉลี่ยถึง 60 เซนติเมตร ทางหน่วยงานท้องถิ่นระบุว่าระดับน้ำที่ลดลงเป็นเพราะสภาพอากาศแห้งและการเปลี่ยนแปลงของกระแสน้ำขึ้นน้ำลงขณะที่นักวิทยาศาสตร์และกลุ่มนักสิ่งแวดล้อมแสดงความกังวลว่า อิตาลีอาจจะต้องเผชิญกับภัยแล้งอีกครั้งหลังเกิดสภาพอากาศแห้งแล้งในช่วงฤดูหนาวต่อเนื่องตลอดหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา